ครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ฟาร์ม Pimoszo นะครับผมที่อำเภอยะหาจังหวัดยะลานะครับผม ในหัวข้อนี้นะฮะเราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับพฤกษาต้านโรคนะฮะก็คือในช่วงนี้และก็ที่ผ่านมานะก็จะมีการระบาด โรคโควิดโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับผม แต่ว่า จริงๆแล้วมันไม่มียาตัวไหนหรือว่าสมุนไพรหรือว่าสิ่งไหนนะฮะที่จะมารักษาโควิดได้นะครับผมเราต้องอยู่กับโควิดแต่ว่าสิ่งสำคัญนะครับผมเราต้องสร้าง ภูมิต้านทานให้กับร่างกายเรานะฮะแล้วก็วันนี้นะฮะเราก็อยู่กับเจ้าของฟาร์ม Pimoszo นะฮะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามารู้จักกับ เจ้าของฟาร์ม Pimoszo กันครับผม สวัสดีครับเบบีครับผม
อ้าวสวัสดีครับ
ครับผมอ่าก่อนอื่นอยากให้เบปีแนะนำนะครับผมแนะนำตัวหนึ่งให้กับคุณผู้ชมได้รู้จักกันครับ
คือจริงๆแล้วแบบปีนะครับ ชื่อจริงว่าอดินันท์กาซอ ตอนนี้ก็อายุ ห้าสิบห้า ปีแล้ว ดูอย่างนี้นะฮะ เหมือนวัยรุ่นไหม <laughs> จริงๆอายุ
ไปดู
ห้าสิบห้า ปีนะครับ
ครับ
แต่ว่าชื่อ nickname ที่เขาเรียกกันที่นี่ก็คือซูปี แล้วก็เอามาตั้งชื่อฟาร์มเป็น Pimoszo เพราะ สมัยก่อนเนี่ย ทำ product เขาเรียกว่างาน handmade ส่งออกต่างประเทศภายใต้แบรนด์ Pimoszo ตอนหลังก็มาปรับมาใช้กับสวนและก็ฟาร์มของตัวเองเป็นฟาร์ม Pimoszo แล้วก็มาดำเนินการในเรื่องของสมุนไพรแล้วก็ ธัญพืชแล้วก็ผลไม้รากไม้ทุกอย่างที่สามารถจะเอามาใช้ในชีวิตประจำวัน เหมือนกับคุณซุนบอกตะกี้ว่ามันสามารถที่จะมาดูแลรักษาตัวเองให้มันปลอดภัยจากโรคได้ครับ
วันนี้เราก็มาเบบีในหัวข้อที่แบบว่าปรึกษาต้านโรคก็คือเหมือนต้นไม้สมุนไพรซึ่งที่สวนเบปีก็มีครบอย่างเลยนะฮะก็คือน้องคุณอยากรู้ว่าเอ๊ะมีสมุนไพรตัวไหนบ้างนะครับผม แบบว่าสามารถรักษานะฮะหรือว่าสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายของเรานะฮะแต่ว่าก่อนอื่นนะฮะเราอยากได้ความคิดเห็นนะฮะกับเบปีว่าเอ๊ะโควิดที่ผ่านมาเป็นไงบ้างนะฮะแล้วก็ร่างกายของเบเบเปียเจอโควิดหรือยังครับผม
ขอบคุณมากกับคำถามนะครับจริงๆแล้ว
ครับ
มันเป็นประสบการณ์ตรงเลย เพราะว่าแบบปีเนี่ยติดโควิดตอนที่เดลต้ากำลังระบาดหนักเลย แล้วก็ได้รับเชื้อที่ค่อนข้างสูงแล้วก็เยอะด้วย ถึงขนาดว่าแบบปีเนี่ยเดินประมาณ สามสี่ ก้าวเนี่ยยืนไม่ติดเลยอะล้มเลยอะ คือไม่มีแรงหายใจไม่ออกถึงขนาดแบบว่าแย่แล้วตัวเองรู้สึกว่ามันมันจะต้องจบแบบนี้แล้วหรือ ประมาณนั้น แต่ว่าในช่วงที่เราอยู่ในการดูแลของหมอเนี่ย ก็คือเข้าไปอยู่ในโรงพยาบาลสนามเนี่ย เราจะมาใช้ชีวิตในแบบที่เราถนัดไม่ได้ ก็คือเราก็ต้องไปตามสเต็ปของหมอ
ครับ
กินยาพาวิ แล้วก็กินยาลดไข้ กินยาบำรุง กินยาอะไร แต่ในขณะที่ก่อนที่จะไปถึงมือหมอหรือว่าไอ้โรงพยาบาลสนามเนี่ย แบบปีก็กินฟ้าทลายโจรและกินสมุนไพรของตัวเองบ้างแล้วนะครับ
อืม
กินสมุนไพรของตัวเองบ้างแล้ว แล้วก็ที่เห็นอยู่ในโต๊ะในขณะนี้ก็คือ นี่ก็คือมะม่วงหาวมะนาวโห อันนี้เนี่ยใช้ แก้อาการเจ็บคอได้ แล้วก็อาการไอได้
อืม
แล้วก็ลดความเขาเรียกว่าเสลดในคอได้ แล้วก็ที่เห็นอยู่อีกชิ้นหนึ่งนี่คือมะเฟือง มะเฟืองนี่ก็คือฟอกเลือดได้
ครับ
แล้วก็ลดไข้ก็ได้ อะไรก็ได้ นี่ก็ไปปีพยายามกิน แต่หลังจากที่เขาเรียกตัวไปอยู่ในโรงพยาบาลสนามแล้วเนี่ย ทำให้เราจะต้องอยู่ตรงนี้ เพราะว่าเขาต้องไปอยู่ในในรูปแบบ ในในในรูปแบบที่เขาเซตไว้อะเราก็ต้องไปอยู่ในแบบเขากินพาวิกินอะไรของเขาใช่
อืม อยู่ในกระบวนการเขา
ประมาณสิบห้าวัน ตอนนั้นน่ะรู้สึกตัวเองว่าแย่แล้ว มันมันร่างกายมันไม่ใช่แบบนี้ไง เราจะเราจะต้องไม่จบอย่างนี้ไง แต่พอหลังจากที่กลับมาจากโรงพยาบาลสนามสิบห้าวันแล้วเนี่ยแบบปีใช้เวลาประมาณสิบวันไม่ถึงสองอาทิตย์เพื่อฟื้นร่างกายตัวเอง
ครับ
ด้วยด้วยการใช้ชีวิตในแบบปกติที่เราอยู่ก็คือใช้สมุนไพรในการดูแลตัวเองครับ
อืม เพราะว่าเอฟเฟกต์จากโควิดก็รุนแรงเนาะ
ใช่ใช่ มันเป็นลองโควิดอ่ะมันมันมันเป็นผลสืบเนื่องมาจากการเป็นโควิด อย่างแรกเลยเนี่ย มันทำให้เราเนี่ยหายใจไม่ทัน
อืม
พอหายใจไม่ทันเราจะแก้แบบไหน ตอนที่เป็นโควิดอ่ะย้อนกลับไปนิดนึงว่าตอนที่เป็นโควิดเนี่ย ลิ้นไม่รับรส พอลิ้นไม่รับรสเนี่ย วิธีการที่แบบปีแก้ก็คือว่ากินของเผ็ดกินพริกสด
ครับ
กินพริกสดๆเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูว่าพริกสดหน้าตาเป็นแบบไหน
อืม
บางท่านอาจจะไม่เข้าใจคำว่าพริกสดนะครับ พริกสดเอาพริกสดๆมาเคี้ยวเลยกินกับข้าว แล้วก็เอาอ่าเขาเรียกว่าเอาอ่าหัวหอมหอมแดงเนี่ยกินกินเป็นกับข้าวเลย แล้วก็เอากระเทียมกินเป็นกับข้าวเลย เพราะว่าคนที่เป็นโควิดเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะระบบปอดกับระบบหายใจจะมีปัญหา เพราะฉะนั้นเรากินหัวหอมแดง
อืม
เรากินกระเทียมเนี่ยซึ่งมันได้ผล แบบปีก็ไม่น่าไม่ไม่ไม่เชื่อนะทีแรกว่ามันจะได้ผลขนาดนั้นแต่จริงๆแล้วมันได้ผลไงพอมันได้ผลรู้สึกดีขึ้นเลย
มีใครแนะนำไหมครับมีใครแนะนำไหม หรือว่าเราศึกษาเองหรือว่า
ศึกษาเองศึกษาเองศึกษาเองเลยว่ามันน่าจะมีอะไรที่
ศึกษาเอง
เพราะว่าปีถือว่าประเทศไทยเราเนี่ยเป็นประเทศที่ที่สมบูรณ์ในเรื่องของธัญพืช แล้วก็ผลหมากรากไม้
หลังจากที่เราได้แบบว่าได้ฟังเบปีเล่ามานะฮะ จริงๆก็เลยอยากจะรู้จักนะฮะ อยากจะดูว่าสิ่งแบบว่า ตัวสมุนไพรตัวไหนที่สามารถรักษาโรคต่างๆนะฮะ ไม่ได้เฉพาะว่าเป็นโควิดนะฮะ แต่ว่าสามารถเป็นภูมิต้านทานโรคอื่นๆอีกด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราจริงๆมันเยอะนะทั้งส่วนเลยใช่ไหมเบปีแต่เราจะพาไปแบบว่าตัวหลักๆที่เบปีแบบว่าสุดเฮ้ยมันมันดีแล้วก็แบบพี่อยากแนะนำนะครับผม
ใช่ ที่พี่จะแนะนำ basic พื้นฐานของการเป็นเป็นไข้เลยไม่ว่าเป็นโควิดหรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่ส่วนใหญ่จะมีการไข้ไข้ก็คือว่าเรากินฟ้าทลายโจรเลย
ไปคือจะบอกว่า ครับ อืม
วิธีการก็คือว่าเราเด็ดมาใส่ในน้ำร้อนแล้วก็ดื่มเลยก็ได้ หรือจะเด็ดใบเคี้ยวแล้วก็ตามด้วยน้ำร้อนก็ได้ นี่คือฟ้าทลายโจร ภาษามาลายูเรียกว่าบดูบอมิ
ดูดูบะหมี่
นะตอนนี้เนี่ยเป็น basic ของยาทุกอย่างที่อยู่ในเมืองไทยจะต้องมีส่วนผสมของฟ้าทลายโจร แต่ว่ามันมีรสชาติที่ขมมากๆเลยนะฮะนี่ตัวแรก
ง่ายง่าย จริงหรือเปล่าต้องลองฮะเดี๋ยวลองก่อน
ต้องลองต้องลอง
ต้องส่วนไหนครับ
ส่วนใบเลยเด็ดใบเลย อ่ะ เดี๋ยวลองก่อน
ใบใช่ไหมอ่า
แล้วก็จะลองยี้เพราะขมมาก
ผมชอบของขมนะ ไม่นะ
ขมไหม อ่ะเคี้ยวแล้วก็กลืน
ขม
เริ่มแล้ว
<laughs>
<laughs> หน้าหยี ขมเห็นไหม
ขมเป็นยาใช่ไหมฮะ
ใช่ขมเป็นยา
นี่แหละเบสิกที่เราสามารถแบบว่าหาได้จาก
ใช่
ไกลบ้านแล้วก็ปลูกง่ายใช่ไหม
ปลูกง่ายใช้เม็ด เนี่ยใช้เม็ดโรยแล้วก็มันก็จะงอก
แต่ความขมเขาแบบ มันรู้สึกแบบ
ใช่มัน
รู้สึกดี
มันจะรู้สึกเลยว่าร่างกายเราเริ่มปรับภูมิได้อะไรได้ นี่คือฟ้าทลายโจร
ก็คือแค่ส่วนใบหรือว่าส่วนอื่นสามารถใช้ได้ไหมครับ
กินได้หมด
ดอกดอกเขา
แต่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เขาจะกินใบไง ส่วนใหญ่เขาจะกินใบที่จริงแล้วมันกินได้หมดแหละ เนี่ย
อืม
กินได้หมด กินได้หมดแต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะกินใบไงเวลาเขาเอาไปทำเป็นแคปซูลก็จะใช้ใบ เอาไปบด แล้วก็อบแห้งแล้วก็บรรจุเข้าไปในแคปซูลแล้วก็เอามากินมันจะกินง่ายกว่าแต่ถ้าเกิดว่าเราจะกินสดๆอย่างนี้ก็ได้
ผมกิน
ก็แล้วแต่
กินสดๆกินได้ไหม
แต่แบบปีกินสดๆอ่าส่วนใหญ่จะกิน
มันจะได้แบบว่าไม่ได้ผ่านกระบวนการอะไรใดๆไปครับตัวที่สองนะฮะ
เดี๋ยวพามาดูอีกตัวหนึ่ง เวลาเราไม่สบายเนี่ยหรือว่าเกี่ยวอาการเกี่ยวกับโควิดเนี่ยโดยส่วนใหญ่มันจะมีความรู้สึกในเรื่องของปอด
ครับ
รู้สึกว่าหายใจไม่ค่อยไม่ค่อยแข็งแรงแล้วก็ปอดไม่ค่อยแข็งแรง นี่คือต้นมะเดื่อฝรั่ง แล้วก็เอาใบมันมาทำเป็นชามะเดื่อมันจะทำให้ขับเหงื่อได้ดี ขับเหงื่อได้ดีแล้วก็จะทำให้ปอดเราเนี่ยขยายแล้วก็หายใจได้คล่องขึ้นเนี่ยคือส่วนที่ดีวิธีการง่ายๆนะครับคือเราจะเด็ดใบ ไม่แก่มากแล้วก็ไม่อ่อนมากประมาณนี้นะครับใบประมาณนี้ไม่แก่ไม่อ่อนมาก แล้วก็เด็ดมาเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็ไปผึ่งล้างให้สะอาดก่อน พอล้างให้สะอาดเราก็ไปผึ่งลมในในที่ร่มนะครับ แล้วก็ให้มันแห้ง หลังจากนั้นเราก็หั่นซอย แล้วก็เอาไปนึ่งอบให้มันแห้งอีกทีหนึ่งเอาไปนึ่งก่อน นึ่งเสร็จแล้วก็เอามาอบ แล้วก็มาผึ่งลมให้แห้ง มันก็กลายเป็นชา พอมันแห้งสนิทแล้วก็เก็บใส่กระปุกเอามาชงได้
อืม
ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นลูกของมันเนี่ยมันจะมีโปรตีนสูงมาก ผลไม้ในโลกใบนี้เนี่ยที่มีคุณค่าทางอาหารสูงมีโปรตีนสูงก็คือลูกอินทผลัม
ครับ
รองลงมาก็คือมะเดื่อ แต่ต้นนี้มันยังไม่มีลูก
จะออกมาตอนไหนครับลูก
ต้นต้นนี้เนี่ยมันเป็นพันยักษ์มาเลมันจะออกลูกช้าไปนิดหนึ่งอีกตัวหนึ่งที่แม่ปีจะแนะนำนะครับ ก็คือว่าพอเราไม่สบายทำให้เรากินอะไรได้น้อยลง
ครับ
บางทีระบบภายในร่างกายของเราก็เริ่มมีความบกพร่อง เริ่มไม่จะเสถียรคือมันไม่ balance กัน มันก็ทำให้เราปัสสาวะไม่ค่อยออก ให้ดีเราเป็นโรคนิ่วอยู่แล้วเนี่ยจะทำให้เราปัสสาวะติดขัดทำให้เราทรมานในการที่เราจะปัสสาวะ นี่คือหญ้าหนวดแมว หญ้าหนวดแมวนะครับ บุคลิกของมันที่เขาเรียกว่าหญ้าหนวดแมว น่าจะมาจากขนของดอกมันคล้ายๆหนวดของแมว ในส่วนที่ใช้เนี่ยหญ้าหนวดแมวใช้ได้ทั้งต้นเลยนะครับ แต่ว่าส่วนที่เขาใช้กันก็คือใช้ใบกับกิ่งอ่อนนะครับ เอามาซอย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 แล้วก็ล้างให้สะอาดแล้วก็ผึ่งลมให้แห้ง แล้วก็เอาไปทำให้มันแห้งอีกที ด้วยการไม่ตากแดดนะครับ ด้วยการไม่ตากแดด อาจจะเอาไปอบได้ จะเอาไปผึ่งลมในที่ร่มได้ แต่ไม่ตากแดด แล้วก็เอามาทำเป็นชาเพื่อจะขับปัสสาวะได้ไอ้ตัวนี้ขับปัสสาวะแล้วก็ลดไข้ก็ได้ด้วย แล้วก็ทำให้ลดความดันเบาหวานได้ด้วย ที่แม่ปีจะแนะนำให้ทานก็คือว่ามะกรูด
ครับ
ถามว่าทำไมทำไมถึงให้ทานใบมะกรูดเป็นผักในการต้านโรคหรือว่าทำให้สุขภาพดี เพราะว่ามะกรูดเนี่ยมันจะมีสารชนิดหนึ่งที่จะทำให้สมองมันฉลาด
อืม
แล้วก็ทำให้ลดอาการเบลอ และคนที่เป็นโควิดเนี่ยพอกินยาเข้าไปแล้วเนี่ยโดยเฉพาะยาปฏิชีวนะหรืออะไรก็แล้วแต่ และด้วยตัวโควิดเองเนี่ยทำให้เราหลงหลงลืมลืมสมองเบลอการปฏิบัติการของเส้นเลือดในสมองเนี่ยมันรู้สึกว่ามันมันไม่เสถียรเพราะฉะนั้นเราเด็ดใบมะกรูดอย่างนี้เลยนะครับ แล้วมันหอมมากเนี่ยลองได้เลย เด็ดใบมะกรูดกินเป็นผักเลยครับ
กินเลยเหรอครับ
กินเลยครับ กินเป็นผัก
กินอีกแล้วนะครับทุกคน
มันหอม
มันจะได้สดชื่นใช่ไหม
มันจะได้สดชื่น สมองจะได้โล่ง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าระบบขับถ่ายดี หายใจสะดวก แล้วก็สมองโล่งน่ะแบบปีคิดว่า อืม ถึงแม้ว่ามันจะอยู่ในในของความคำว่าป่วยก็เหอะ แต่ถ้าเกิดว่าเราได้สมองที่โล่ง แล้วก็เรากินอะไรลง ระบบขับถ่ายสะดวก ขับเยี่ยวก็ ก็ดี มันก็โอเคอ่ะ แบบปีพามาดูอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าคนที่เป็นโควิดเนี่ยส่วนมากลิ้นจะไม่รับรส
อืม
พอลิ้นไม่รับรสแล้วกินอะไรไม่ได้คือกินแล้วไม่รู้สึกเค็มไม่รู้สึกหวานไม่รู้สึกอร่อยวิธีแก้นี่เลยครับ เอามาให้ดูนี่คือพริกพริกหรือชิลลี่ หรือลาดอภาษามาลายูเรียกลาดอ
ดีปี
บางบางคนเรียก จาแบ หรือดีปลีนะครับดีปลีแล้วแต่มันมีชื่อเรียกเยอะมากนี่คือพริก
จาแบ
พริกเนี่ย เราเคยกินแต่ว่าเราไปปรุงอาหาร เราเคยกินแต่ว่าเราไปใส่ในการประกอบอาหารให้มันมีรสชาติแซ่บขึ้นอร่อยขึ้นแต่ที่จริงแล้วถ้าเราเป็นโควิดนะครับ เราเอาพริกสดๆนี่แหละเอามาซอยแล้วก็เคี้ยวเลยเพื่อให้ลิ้นของเราเนี่ย มันรับรสได้เร็วขึ้นเพราะว่าพอกินพริกเข้ามาแล้วเนี่ย มันจะทำให้เกิดการกระตุ้นต่อมน้ำลาย ใต้กระพุ้งแก้มของเราเนี่ยพอกระตุ้นต่อมน้ำลายมาแล้วเนี่ย จะทำให้เรามีน้ำลายออกมาในกระพุ้งแก้มแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกการรับรส ได้เร็วขึ้นและก็ดีขึ้นรู้ไหมว่าคนที่เป็นโควิดเนี่ยส่วนใหญ่จะมีอาการก็คือปวดหัวยิ่งคนที่เป็นไมเกรนอยู่แล้วเนี่ยมันจะยิ่งเพิ่มอาการปวดหัว
อืม
เขาเหมือนกับว่ามันจะไปกระตุ้นไมเกรนเนี่ยให้มันเยอะขึ้นแล้วก็มีอาการมากขึ้นวิธีการแก้ เราก็มีสมุนไพรชนิดหนึ่งที่เรามองข้ามแต่ว่า เรากินลูกมันมาตลอดแล้วก็อร่อยด้วยเนี่ยเดี๋ยวปีพามาให้ดูนี่คือมะยมนะครับ
ใช่ มะยม
แต่ตอนนี้ต้นยังเล็กอยู่มันยังไม่ออกลูก นี่คือมะยมนะครับถ้าเกิดว่าเราปวดหัว ในการที่เราเป็นไข้เป็นโควิดหรือว่าไม่เป็นโควิดก็แล้วแต่เรารูดใบอย่างนี้เลยครับ เอาใบมะยมรูดเลย รูดวิธีการนี้ก็คือรูดใบมะยมอย่างนี้เลย ให้มันได้หนึ่งช่อ หนึ่งช่อนี้ก็คือครบรอบ หนึ่งช่ออย่างนี้เลยนะครับ รูด รูดอย่างนี้เลย อ่าเนี่ยคือหนึ่งช่อโดยประมาณก็คือหนึ่งกำมือ แล้วก็เราก็เอาไปต้มน้ำหนึ่งลิตร แล้วก็จิบตอนมันอุ่นๆ
อืม
จะทำให้อาการปวดหัวเนี่ย หาย
โดยแบบไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มไหมไม่ต้องใส่เกลือไม่ต้องใส่อะไร
ไม่ต้องใส่ ไม่ต้องใส่อะไรเลยแค่ใบมะยมกับน้ำเพียวๆ
เพี ยว
ใส่ใบมะยมกับน้ำแล้วก็ต้ม
ๆอืม
อาการเดินเซ อาการเวียนหัวปวดหัว แล้วก็ตาพร่ามัวไม่ถึงสิบนาทีดีขึ้นเยอะเลย แต่ตรงนี้ดีเรามองข้ามเพราะว่าปกติแล้วเราจะเด็ดลูกมะยมใช่ไหม
ครับ ครับ
แต่แต่ที่จริงแล้วใบมะยมเนี่ยมันมีสรรพคุณแล้วก็คุณค่า เยอะ
อื
ไม่น้อยไปกว่าลูกมะยมเลยทีเดียว
ม โอ้โฮ
แล้วก็ลดความดันเบาหวานได้ด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่ สิ่งที่เรามองข้ามและสิ่งที่เราไม่ค่อยอยากจะเรียนรู้กันแหละพอเราเจาะลึกเข้าไปข้างในพอเราเรียนรู้แล้วมันมันเยอะคุณค่ามากแปลกอย่างหนึ่งนะ ลูกมะยมจะเปรี้ยวจี๊ด แต่ยอดมันจะติดหวานหวานนิดๆอร่อยเห็นไหม
อร่อย อร่อยครับ
อ่าเนี่ยเนี่ย เด็ดยอดอ่อนอันนี้เนี่ยยอดอ่อนเนี่ย
อืม
อร่อยแล้วกินเป็นผักได้เลย
เหมือนชาเขียวครับทุกคน หลังจากที่เราแบบว่าไปทัวร์สวนของเบปีนะครับฟาร์มของเบปีแล้วนะครับผมเราก็ได้รู้จักนะฮะพืชสมุนไพรแบบเยอะเลยฮะนอกจากที่เบปีแบบว่าได้แบบไปให้เราแบบได้รู้จักมีตัวอื่นที่แบบว่าเบปีอยากแนะนำอีกไหมครับ
จริงๆแล้วที่ดูตะกี้เนี่ยมันแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำไป เพราะว่าในนี้ทั้งหมดก็คือมันจะมีสรรพคุณในตัวมันทุกตัว ต้นไม้ทุกชนิดจะมีคุณค่าแล้วก็มีสรรพคุณอยู่ในตัว แต่ด้วยระยะเวลาที่สั้นแล้วก็ ด้วยเวลาที่น้อยเนี่ยจะแนะนำทุกตัวไม่ได้ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่สนใจอยากจะมา มาเที่ยวชมหรือว่ามาศึกษาเรียนรู้แบบปีก็ยินดีนะฮะยินดีติดต่อล่วงหน้าทาง Facebook ก็ได้ Facebook สุปีปี หรือว่าในทางเบอร์โทรก็คือ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า สอง สี่ เก้า แปด เก้า ก็ได้ ก็คือจำง่ายไงก็คือถ้าเกิดว่ามาจากยะลานะครับ
ครับผม
ผ่านมาทางที่จะขึ้นไปที่โรงพยาบาลยุพราชยะหา อยู่ทางซ้ายมือก่อนจะถึงโรงพยาบาลประมาณหนึ่งกิโลก่อนจะถึงโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็เอ่อนิดนึงจะเสริมว่าทุกวันนี้เนี่ย เวลาเราเกิดอุบัติเหตุไม่ว่าจะเป็น โรคซึ่งมันเป็นเบสิกของความเป็นมนุษยชาติอยู่แล้วพระพระพุทธเจ้าก็ยังกล่าวไว้ว่า เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องของมนุษย์โลกก็คือเกิดเราก็ต้องเกิด พอสักพักหนึ่งเราก็แก่ก็คืออายุมากขึ้นแบบปีก็ห้าสิบกว่าแล้ว แล้วก็หลังจากนั้นมันก็ต้องเจ็บป่วยเพราะฉะนั้นเจ็บป่วยเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่มันเป็นเรื่องเลวร้ายถึงขนาดว่าเราจะต้องไปใส่ใจ ไปสร้างความตึงเครียดให้กับตัวเองไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นเบสิกของความเป็นชีวิตมนุษย์เพราะฉะนั้นเราจะถามว่าเราจะต้องอยู่กับโลกยังไงให้เรารู้สึกว่าเราอยู่กับมันได้แล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันที่จะต้านทานมันได้เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยปีอยากจะฝากนิดนึงว่าข้อที่หนึ่งเลยอย่างแรกเลยนะครับ เราจะต้องมีกำลังใจในการดำเนินชีวิตข้อที่สองเนี่ยเราจะต้องหมั่นศึกษาเรียนรู้สิ่งรอบๆข้างตัวเราบ้างว่ามันน่าจะมีอะไรที่สามารถที่จะ มาเกื้อหนุนทำให้การเดินของชีวิตเราเนี่ยมันไม่สะดุดแล้วก็มันเดินได้คล่องขึ้นข้อที่สามก็คือว่าเราเนี่ยจะต้อง เขาเรียกว่าจะต้องไม่หยุดอยู่กับที่ข้อที่หนึ่งที่บอกว่าไม่ต้องหยุดอยู่กับที่ก็คือว่าเราจะต้องเพิ่มพูน สุขภาพของเราให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆข้อที่สองเราจะต้องเพิ่มพูนกำลังใจของเราขึ้นไปเรื่อยๆข้อที่สามที่เราจะต้องเพิ่มพูนก็คือว่าเราจะต้องเพิ่มพูนคนสนิท หรือว่าเพื่อนหรือว่าทีมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่สามารถที่จะดูแลซึ่งกันและกันได้ อย่าลืมว่าเรารู้เรื่องนี้เราอาจจะไม่รู้อีกเรื่องหนึ่งเขารู้อีกเรื่องหนึ่งแล้วก็เขาอาจจะไม่รู้อย่างที่เรารู้เพราะฉะนั้นการแชร์การ connection การเชื่อมปฏิสนธิกันเป็นสิ่งที่ดีในสังคมแบบปีอยากจะบอกว่าทุกวันนี้เนี่ยที่เรา รู้สึกว่าสะดุดเนี่ยมันไม่ได้มาจากเงื่อนไขหรือว่าวิกฤตของสังคมหรือว่าของโลกหรือว่าของอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันอยู่ที่วิกฤตที่อยู่ในหัวใจเราเอง
ครับ
ว่าเราอาจจะปิดกั้นสมองตัวเอง เราอาจจะปิดกั้นหัวใจตัวเองไม่เปิดกว้าง ทำให้เรารู้ไม่เยอะ ทำให้เรารู้สึกว่ามันแย่ นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ฝากไว้นิดหนึ่งว่าไม่มีอะไรแย่ เราจะต้องเดินต่อได้นะครับ
ครับผม โอ้โฮ แบบว่าได้ทั้งแบบเรียนรู้นะครับ พืชสมุนไพร แล้วก็ได้ ช ได้เรียนรู้หลักการใช้ชีวิตนะครับ ซึ่งแบบว่าคุ้มนะครับ โอเค ก็แบบว่าวันนี้ก็ ต้องขอบคุณนะครับเบปีมาก ๆ นะครับ ที่แบบว่ามาให้ความรู้นะครับ แล้วก็ได้ แทรกนะครับหลักการใช้ชีวิตให้กับ เราด้วยนะครับผม ก็ต้องขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับผม
ครับเช่นกัน
ถ้าหากว่าใครนะครับมีคำถามที่อยากจะสอบถาม หรือว่า จะสงสัยข้อไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผม แต่ว่าที่สำคัญนะครับก็ฝากกดไลก์กดแชร์นะครับ ถ้าหากว่า รู้สึกว่าแบบ เอ๊ะ คลิปนี้นะครับแบบมีประโยชน์ แล้วก็อยากจะเรียนรู้อีกก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผม แล้ววันนี้พวกเราสองคนนะครับ น้องซุนนะครับ แล้วก็เบปีต้อง จากไปก่อน เอ๊ย ไม่ใช่จากไปก่อน ลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ